สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Top Solar Cell อยุธยานะครับ วันนี้เข้ามาย้ายชุดอุปกรณ์โซล่าร์เซลล์นะครับ ย้ายจากตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผม ก็ทำการย้ายเข้ามาในห้องเปลี่ยนห้องใหม่นะครับ เนื่องจากว่าห้องด้านหลังมีฝนตกนะครับผมแล้วก็น้ำไหลนะครับ น้ำรั่วซึมเข้ามาที่อุปกรณ์นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ย้ายมานะครับผม ตัวนี้เราได้ทำการติดตั้งใหม่ให้ลูกค้านะครับ วาง layout ใหม่นะครับ แล้วก็ลูกค้าได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับจำนวน 8 ลูกนะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ 120 แอมป์จำนวน 8 ลูก ต่อในระบบ 24 โวลต์ 240 แอมป์นะครับผม ตัวนี้ จะเป็นชุดแบตเตอรี่ชุดเก่านะครับผม แล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์ชุดเล็กนะครับ ที่เราเคยมาติดตั้งเมื่อประมาณเกือบ 2 ปีที่แล้วนะครับผม อันนี้ส่งงานรีวิวนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทร 080-6511686 นะครับ ID Line TOP230128 นะครับ ก็วันนี้ช่างท็อปโซล่าเซลล์นะครับ ขอตัวกลับบ้านแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ